สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามารู้จักกับหุ้น Energy นะครับอีกหนึ่งตัวกันหน่อยดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่น่าจับตามองแล้วก็น่าสนใจมากเลยนะครับนั่นก็คือหุ้นอย่าง Constellation Energy นะครับมากกว่าแค่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ Constellation Energy Corporation นะครับเพื่อนๆ list อยู่ในตลาดของ NASDAQ นะฮะเป็นมากกว่าแค่บริษัทนะครับที่ดำเนินกิจการทางด้านของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับแถมบริษัทเนี่ยยังเป็นผู้ให้บริการพลังงานแบบครบวงจรนะฮะที่มุ่งเน้นไปที่พลังงานสะอาดนะครับลดคาร์บอนนะฮะเขาเคลมไว้ว่าเขาเนี่ยเป็น carbon free producer เลยนะครับเพื่อตอบสนองนะครับความต้องการของโลกนี้นะครับที่ต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะครับแบบยั่งยืนนั่นเองนะครับโดยธุรกิจหลักของ CEG นะเพื่อนๆก็จะเป็นการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับโดยเน้นไปที่พลังงานสะอาดนะครับเป็นผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดในอเมริกานะเพื่อนโดยมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับเป็นกำลังการผลิตหลักนะครับซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่สะอาดนะครับเชื่อถือได้นะฮะปลอดภัยนะครับนอกจากนี้เขาก็ยังมีโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับเช่นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับรวมถึงพลังงานลมด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนั้นบริษัทก็ยังทำการค้าปลีกนะเพื่อนๆจำหน่ายไฟฟ้านะครับก๊าซธรรมชาติแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานอื่นๆอีกนะครับเพื่อนๆให้กับลูกค้าทั้งภาคธุรกิจแล้วก็ภาคครัวเรือนนะครับนำเสนอทางเลือกพลังงานที่หลากหลายรวมถึงแผนพลังงานสีเขียวด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะเพื่อนยังไม่หมดนะฮะเขาก็ยังจัดการความเสี่ยงทางด้านของพลังงานนะครับให้การบริการทางด้านการจัดการความเสี่ยงครับเพื่อนๆเช่นการบริหารจัดการพอร์ตโฟลิโอพลังงานนะครับการป้องกันความเสี่ยงทางด้านราคานะฮะแล้วก็การจัดหาพลังงานด้วยนั่นเองนะครับโซลูชันเด่นๆของบริษัท CEG นะเพื่อนๆก็คือพลังงานสะอาดนะครับเขามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำนะครับทางด้านของพลังงานสะอาดโดยมีเป้าหมายที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับให้ลดลงครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ นะครับและจะทำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสี่สิบ นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าตีคู่มากับบริษัทที่หลายคนชื่นชอบอย่าง Next Era Energy หรือว่าหุ้น N E นั่นเองนะครับแต่พลังงานเหมือนกันแต่คนละรูปแบบเนาะเพื่อนๆนอกจากนั้นนะครับบริษัทเนี่ยยังลงทุนในนวัตกรรมนะเพื่อนและก็เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเช่นการพัฒนาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขั้นสูงครับการจัดเก็บพลังงานและโครงข่ายไฟฟ้าแบบอัจฉริยะนั่นเองนะครับและก็ยังมีโซลูชันที่ปรับแต่งได้นะครับเป็นโซลูชันทางด้านของพลังงานซึ่งหลากหลายนะครับตอบสนองให้กับลูกค้านะครับทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนด้วยนั่นเองนะครับอพอจะรู้จักหุ้นอย่าง CEG พอหอมปากหอมคอแล้วนะครับเพื่อนเรามาดูกันหน่อยนะว่าใครเนี่ยเป็นคู่แข่งหลักของบริษัทนี้นะเพื่อนคู่แข่งหลักนะครับถ้าเป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่นะครับก็มี Exelon นะครับมี Duke Energy นะฮะมี Southern Company นะครับถ้าเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับพลังงานหมุนเวียนนะเพื่อนก็จะมี Next Era Energy นะครับมีอ่า Vestas Y System นะครับ ถ้าเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ตอนนี้กำลังสนใจในเทคโนโลยีที่จะเข้ามาลงทุนนะครับ ก็ยังมีอย่าง Tesla นะฮะ แล้วก็ Google ที่กำลังขยายธุรกิจเข้าสู่ภาคพลังงานนั่นเองนะครับ เข้าสู่หน้าหุ้นพื้นฐานจาก Seeking Alpha หน่อยนะครับ ตัวย่อ CEG นะครับ Constellation Energy Corporation นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า โดยประมาณนะฮะ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยทำผลตอบแทนได้เยี่ยมมากๆนะครับ บวกไปถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะฮะ
Wow.
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า ปี อ่ะ เนื่องจากว่าเป็นหุ้นใหม่ที่ยังเข้าตลาดไม่ถึง ห้า ปีนะฮะ ตั้งแต่เข้าตลาดมาทำผลตอบแทนไปได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับหุ้นนี้ ถ้าเรามาดู ห้าสิบสอง week range นะครับ เรียกได้ว่าอยู่ห่างจาก ห้าสิบสอง week high อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Forward พี อี ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เข้าเกณฑ์ค่อนข้างแพงแล้วนะครับ หุ้นนี้มีจ่ายปันผลด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มากอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Market Size อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า billion โดยประมาณนะครับ Factor Grade นะเพื่อนๆ ราคาเนี่ยค่อนข้างแพงแล้วนะครับ อัตราการเติบโตถือว่าทำได้ดีมากนะครับ อัตรากำไรทำกำไรเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างพอใช้นะฮะ โมเมนตัมแล้วก็ Revision นี่ทำได้ดีนะครับ เรตติ้งจากนักวิเคราะห์นะครับ ให้ Hold มากกว่า Buy นะฮะ อันนี้เพื่อนๆลองดูเป็น guideline นะครับ ต่อไปเราลองมาดู Earning กันหน่อยนะครับ ว่าตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีหรือเปล่านะครับสำหรับการเอาชนะไตรมาสนะครับ อี พี เอส นะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวลดลงไปบ้าง แต่ในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ อี พี เอส อยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดสี่ นะครับ การเอาชนะไตรมาสนะเพื่อนๆมีทั้งเขียวมีทั้งแดงนะครับ ก็เรียกได้ว่าปะปนกันไปนะครับ และก็รายได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่เนาะ ก็เป็นเจ้าที่ supply พลังงานไฟฟ้าให้กับประชากรในเมืองนะครับ รายได้ก็ถือว่าเติบโตได้ค่อนข้างดีนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทิ้งห่างจากในอดีตมากนักนะครับ หากมาพิจารณาการเติบโตรายปีเนี่ย ในอดีตโตเป็นตัวเลขสองหลักนะครับ แล้วก็ drop ลงไปนะฮะ แล้วก็เหมือนจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับ จาก คิว สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โตมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ เราลองมาดูเรตติ้งจากนักวิเคราะห์กันหน่อยนะว่านักวิเคราะห์มองอย่างไรนะครับ นักวิเคราะห์ให้เกรด Strong Buy นะเพื่อนถึง แปด คนนะครับ ให้ Buy อยู่ที่ ห้า คนนะครับ ให้ Hold อยู่ที่ประมาณ หก คนนะครับ ก็ถ้าตีรวมๆแล้วนะครับ หุ้นนี้ก็ยังคงน่าเข้านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆลองดู valuation ประกอบอีกทีนึงนะครับ ถ้าเรามาดู upside นะครับเพื่อนๆ หุ้นนี้ยังพอมี upside อยู่นะครับ อันนี้นักวิเคราะห์เขาบอกไว้นะฮะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ High เนี่ยคาดว่าจะไปแตะได้นะครับ Target Price อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้ สองร้อยยี่สิบห้า ก็ถือว่ายังคงมี อ่า upside อยู่นะครับ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ถ้าเรามาดูการทำนายของนักวิเคราะห์เทียบกับราคาจริงนะฮะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะ ไม่ได้หนีกันมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ถ้ามาเทียบกับเพื่อนๆใน sector เดียวกันนะครับ ซึ่งจัดอยู่ใน Utility Company นะเพื่อนๆ ก็เรียงตาม Market Size นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ NextEra Energy นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง billion นะฮะ ตามมาด้วย Southern Company นะครับ เก้าสิบห้าจุดแปดเก้า billion นะครับ แล้วก็จากจีน จากสเปนนะครับ จาก ยู เอ อี นะฮะ แล้วก็ จากอเมริกานะครับ มี Duke Energy นะฮะ แล้วก็เป็นบริษัทใน ซาอุดิอาระเบียนะครับ อิตาลีนะฮะ แล้วก็อันดับที่เก้านะครับ หุ้น CEG ที่เรากำลังรีวิว ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ billion โดยประมาณนะครับ ประวัติการเติบโตของบริษัทนะเพื่อนๆ ตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับ ก็ถือว่า Market Size เนี่ยโตได้แบบ โอเคเลยนะฮะ เนี่ยก็ค่อนข้างเติบโตขึ้นได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับ แต่ผมมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าสะสมนะครับ หากใครชื่นชอบในหุ้นพลังงานนะครับ ที่เป็นพลังงานสะอาดด้วยนะครับ เป็นพลังงานนิวเคลียร์ด้วยนะฮะ อันนี้ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อ่ะ ดูเป็นตัวเลขกันหน่อยนะฮะ ตั้งแต่ปี สองสอง นะครับ เข้าตลาดมาก็ถือว่าเติบโตเป็นตัวเลขสีเขียวทั้งหมดนะครับ ข้อมูลยังมีน้อยอยู่นะฮะ ก็เราก็คงดูได้ประมาณนี้นะฮะ ดูอัตรา พี อี กันหน่อยนะครับ อ่ะ สำหรับ พี อี ในตอนนี้นะเพื่อนก็ถือว่าแพงกว่าในอดีตนะครับ พี อี อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ นะฮะ ณ ตอนนี้นะครับ ในอดีตเนี่ยค่า พี อี อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่า พี อี สูงไปหน่อยณตอนนี้นะครับ อ่ะ เราลองมาเปรียบเทียบกับ เพื่อนๆใน sector เดียวกันกับเขาหน่อยนะครับ จะเปรียบเทียบกับ NE ที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ Southern Company ที่เป็นอันดับที่สองนะครับ CEG ของเราอยู่ที่อันดับที่เก้าเนาะ ก็ถือว่าชนอันดับหนึ่งอันดับสองเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ หุ้นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ CEG นะครับ ทำผลตอบแทนไปได้ประมาณ แปดสิบเก้า นะครับ ในขณะที่ NE เนี่ยทำผลตอบแทนไปได้ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เอส โอ เนี่ยทำผลตอบแทนได้น้อยกว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับ เรามาเปรียบเทียบปัจจัยทางคุณภาพกันหน่อยนะฮะ ใครได้เกณฑ์ที่ค่อนข้างดีที่สุดนะครับ หุ้นอย่าง เอส โอ นะฮะ ได้ เกณฑ์เนี่ยค่อนข้างดีที่สุดนะครับ ตามมาด้วย NE แล้วก็ตามมาด้วย CEG นะฮะ ถ้าเรามาดู พี บี วี นะครับ ใครถูกสุด เอส โอ ถูกสุดนะครับ แล้วก็ CEG แพงสุดนะครับ แล้วก็ พี อี จี นะฮะ ก็ เอส โอ เช่นเดียวกันนะครับ ปัจจัยทางเทคนิคนะครับ อ่า CEG ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ O ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าดูจาก indicator เหล่านี้นะครับ ถัดไปนะฮะ สุขภาพทางการเงินนะครับ เพื่อนๆ ก็ CEG นะฮะ ลองดูนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ในส่วนของ Debt นะครับ การบริหารหนี้นะฮะ กระแสเงินสดนะครับ อาจจะสู้หุ้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ รวมถึงหุ้นอย่าง เอส โอ ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นหุ้นที่ค่อนข้างเข้าตลาดใหม่นะฮะ แล้วอาจจะต้องรอพิสูจน์ฝีมืออีกสักหน่อยนะครับ ประสิทธิภาพการทำกำไรนะ ใครทำได้ดีที่สุดนะครับ เรามาดู operating profit margin นะครับ นี่ทำได้ดีที่สุดนะครับ net profit margin นะครับ CEG อยู่ที่ประมาณ สิบ เกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นี่เนี่ยกำไรดีกว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ เอส โอ กำไรอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ นะครับ ก็เหมือนจะเข้าข้างนี้มากกว่านะครับ ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นนะครับ CEG ปันผล ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ yield นี่เนี่ยปันผล สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ yield นะครับ เอส โอ ปันผล สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ yield นั่นเองนะครับ ก็ใครอยากจะได้ข้อมูลแบบนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับ เพื่อนๆสามารถสมัครใช้งานเว็บไซต์ Deepscope แบบนี้ได้นะ เพื่อนๆก็จะสามารถเปรียบเทียบหุ้นที่เพื่อนๆสนใจ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยหุ้นที่เรากำลังสนใจดีจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก่อนจะไปดูจังหวะราคานะเพื่อนๆแวะดูความเสี่ยงนิดนึงนะครับ หุ้นพลังงานนะ หุ้นที่ทำเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆอันแรกเลยนะ การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบนะครับ อย่างล่าสุดเนาะ เพิ่งจะได้โดนัลด์ทรัมป์นะครับเข้ามาเป็นประธานาธิบดี ซึ่งเขาเนี่ยจะ มีผลนะครับ หรือว่าเข้ารับตำแหน่งแบบเป็นทางการเนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้านะ ก็อาจจะต้องมาดูนะครับว่านโยบายทางด้านพลังงานสะอาดนะครับ รวมถึงไฟฟ้าเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ จะมีเรื่องของเครดิตทางภาษีเข้ามานะฮะ มีกฎระเบียบทางด้านสิ่งแวดล้อมเข้ามานะฮะ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อผลประกอบการของบริษัทได้นะครับ รวมถึงเนื่องจากว่าอยู่ใน sector ของเทคโนโลยีเนาะ มีความผันผวนของทางด้านพลังงานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อไตรมาสได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงพวกภัยพิบัติทางธรรมชาตินะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว น้ำท่วมนะครับ ก็อาจจะส่งผลต่อความเสียหายนะครับ โครงสร้างของโรงงานไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับ และอันที่สี่นะครับ ความเสี่ยงทางด้านชื่อเสียงนะครับ ก็หลายครั้งที่เราเคยได้ยินนะว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งนะครับ แม้ว่าบริษัทนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีประวัติการเกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดขึ้นมานะครับ อาจจะส่งผลต่อบริษัทได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองวิเคราะห์กันเล่นๆนิดนึงนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมาสนับสนุนพลังงานสะอาด หรือว่าพลังงานทางด้านนิวเคลียร์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ได้รัฐบาลใหม่นะครับ อาจจะได้นโยบายใหม่เนาะ อย่างริพับลิกันกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ หลายคนอาจจะกลัวว่า อาจจะส่งผลโดยตรงต่อหุ้นนี้นะครับ อย่างที่นีนะฮะปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมคิดว่าในด้านของพลังงานไฟฟ้านะ ถ้าเรามองในเรื่องของไฟฟ้าที่เป็นบริษัทใหญ่ supply ให้กับประชากรในเมืองสหรัฐเนี่ย ผมเชื่อว่ายังไงเขาก็ไม่ทุบหุ้นแบบนี้แหละ แล้วก็น่าจะมี การเข้าไปสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง หรือว่าการเข้าไปอุ้มธุรกิจไฟฟ้านะครับ คิดว่าบริษัทอาจจะเติบโตต่อไปได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ร้อนแรงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ อันนี้เป็นแค่การชวนคุยกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆ เรามาแวะดูราคากันหน่อยนะเพื่อนๆ สำหรับราคาเทคนิคนะครับ ตอนนี้ลงมาแตะแนวรับสวยเลยนะครับ ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด นะครับ ไม้แรก ไม้ที่สองก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ แล้วก็ไม้ที่สามอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับ หุ้นนี้ในระยะยาวถ้าเก็บเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เติบโตได้ค่อนข้างดีเลยนะเพื่อน ดูทรงกราฟนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ ไอ พี โอ มานะครับ หุ้นก็เป็นเทรนขาขึ้นโดยตลอดนะครับ แม้จะปรับตัวแรงอยู่บ้างนะครับ แต่ลงเพื่อไปต่อจริงนะครับหุ้นนี้ และเชื่อว่า wave นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับ wave นี้นะครับ หากใครสนใจหุ้นนี้นะฮะ ลองเอาไปทำการบ้านเพิ่มนะฮะ แล้วก็ลองชั่งใจดูนะว่าเรามีหุ้น Utility ที่เป็นหุ้นพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์หรือยังนะครับ หากมีแล้วนะฮะ หุ้นนี้ก็อาจจะ watch list ไว้ได้นะครับ แต่หากใครยังไม่มีนะครับ ลองคิดดูนะว่าหุ้นนี้จำเป็นหรือเปล่านะครับ ที่จะเข้ามาอยู่ในพอร์ตของเรานั่นเองนะครับ